อู้เขาใกล้ถึงความพยายามที่เขาจะ
แล้วคนที่กลับโลกหนึ่งมาจัดการมังกรนี่มังกรจะใช้อะไรจัดการเขา ฮะใช้อะไร
อืม เอ่อ Blox Fruits หรือคิงพีช
บอกฟุตเลยนะจัดการเลยนะ
ว่า Blox Fruits หรือคิงพีชจะใช้จัดการอ่ะ
นะ
กูแนะนำอย่าใช้ผลทรายเป็นก็อตเอเนลนะเพื่อน
จะจะจะเขาว่า Blox Fruits หนูหนูหนูจะใช้ผลพิษจัดการเขา
ผลทรายมันไม่ดีเลยบางทีก็เอเนลแบบนี้ไม่ได้นะระยะ
นะ
แล้วก็ใช้พลังจุกของหนู
ก็ไกลใช่ไหม
เออใครอยู่โลกสองครับ ถ้ากลับมาโลกหนึ่งเจอมังกรจัดการแน่
แต่ถ้าเป็นคิงพีนะยังไงก็โดนหนูอ่ะเพราะหนูใช้พลังที่โคตรโหด
พลังโหดเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้ของจริงวะเนี่ยของจริง มังกร
เคยฆ่าเคยเคยฆ่าหนวดเขาเลยเนาะ
มังกรเลเวลเท่าไหร่เนี่ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยแล้วครับโอ้โหของจริงครับ
ไปแล้ว
จะใกล้ห้าร้อยแล้ว
ของจริง โอ้ใกล้ห้าร้อยครับของจริงครับ
ในคิงพีนะเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปโลกสองใช่ไหม
อืมอีก สองพันอ่ะ
อีกสองพันไปโลกสอง
อีกอีกไม่เลเวลสองพัน
เลเวลสองพันไปโลกสอง
ใช่
โอ้โหอีกตั้งนานนะเนี่ย
ไม่ตั้งประมาณหนึ่งพันห้าร้อยมั้งที่จำได้
โอ้โหพันห้าร้อยเลย
หนูจำไม่ได้แล้ว
เขาเลเวลหนึ่งพันแล้ว
เอ็งต้องฟาร์มอีกห้าร้อยถึงจะไปโลกสองจบ
แต่แต่โลกสองมาโลกหนึ่งก็เจอมังกรจัดการได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
บางทีหนูอาจจะโหดกว่าโลกสองไม่ใช่
เมื่อกี้อะไรวิ่งผ่านหน้าห้องกูวะ
แมวไง
ก็จะโหดกว่าเขาเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไกลจังวะเกาะอื่นทำไมมันโคตรไกลเลยมันห่างไกล
หนูมี ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ผ่านเกาะทรายข้างหลังเกาะทราย มันอยู่ข้างหลังเกาะทรายแล้วต้องแล้วก็ต้องเฉียงบินไปตรงไปเลย
ถ่ายน้องก็เล่นเกมครับ
ถ่ายเนาะ มังกรเล่นเกม
เกมอะไรเนี่ย เกม
เกมคิงพีคครับจะเล่นกับเพื่อนเพื่อนชื่อกำปั่น เพื่อนชื่อว่ากำปั่น
ของจริงครับของจริง
คิง
นี่ไงเขาย้ายเกาะกำลังไปเออไปเกาะไอ้นี่
เกาะชื่อว่า
เขากำลังย้ายเกาะเลเวลหนึ่งพัน ไปเลยไปเลย